ปัจจุบันน้องดาต้องบอกเลยว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าโรคมะเร็งกับผู้สูงอายุในไทยเราเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมากเลยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะโรคมะเร็งเนี่ยยังเป็นอันดับต้นๆของการเสียชีวิตนะ
ยิ่ง ใช่ยิ่งถ้าหากว่าเป็นมะเร็งขึ้นมาแล้วเนี่ยอาการเจ็บปวดก็จะมีความแบบเจ็บมากๆใครไม่เป็นก็จะไม่รู้ใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
ล่าสุดค่ะเขามีการทำนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาแล้วน้องดาเพื่อจะลดอาการเจ็บป่วยของคนที่ว่าเป็นมะเร็งหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งทางคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะได้รวมกับผู้ประกอบการไทยพัฒนาผลิตภัณฑ์เจลลี่ชุ่มปากนะคะ Xerosphina เพื่อคืนความชุ่มชื้นลดความเจ็บปวดให้กับผู้ป่วยมะเร็งและกับผู้สูงอายุค่ะ ปัญหาน้ำลายแห้งหรือว่าน้ำลายน้อยอาจฟังแล้วเหมือนเรื่องเล็กน้อยค่ะแต่สำหรับคนที่ว่ากำลังเผชิญอยู่เนี่ยโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการใช้รังสีหรือว่าเคมีบำบัดรวมถึงผู้สูงอายุที่มีภาวะเสื่อมของต่อมน้ำลายแล้วอาการนี้เนี่ยนะลบสร้างความทรมานทางร่างกายแล้วก็จิตใจไม่ว่าจะเป็นอาการแสบร้อนในปากกลืนอาหารพูดลำบากหรือว่าปากแห้งจนแตกจนรู้สึกว่าเจ็บทุกคนที่ยับปากแล้วก็หลายคนเนี่ยก็ต้องทนทุกข์ในทุกมือที่ว่าทุกมือที่กินอาหารอาการเหล่านี้ค่ะก็เกิดจากการที่ว่าร่างกายผลิตน้ำลายลดลงซึ่งอาจเป็นผลข้างเคียงของยาเช่นยาลดความดันโลหิตยากระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกหรือว่ายากลุ่มแอนติโคลิเนอร์จิก รวมถึงโรคทางระบบอย่างกลุ่มอาการโจเกรนแล้วก็โรคเบาหวานเองค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์หญิงอังคณาเทียมมนตรีคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็ได้มีการคิดค้นและก็พัฒนานำไล่เทียมแบบเจลบอนจนได้อนุอาได้อนุสิทธิบัตรต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์เจลลี่ชุ่มปากรีรอสฟีนาซีรอสฟีนานะคะโดยความร่วมมือกับบริษัทเวล เวลนิวทริชั่นประเทศไทยจำกัดผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพของผู้ป่วยและก็ผู้สูงอายุค่ะซึ่งผลการวิจัยก็ยืนยันนะคะว่ามีประสิทธิภาพสูงแล้วก็พบว่าผู้ชายมีความพึงพอใจมากช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปากแล้วก็ลำคอไม่พบอาการข้างเคียงคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยนะคะทางด้านการกินการพูดการนอนและก็การเข้าสังคมใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจอีกครั้งค่ะ
อืม คุณวารัตน์แซงซ้อนค่ะผู้ก่อตั้งและก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Well Nutrition ประเทศไทยจำกัดก็ได้บอกค่ะว่าสุขภาพที่ดีคือจุดเริ่มต้นของความสุขบริษัทก็เลยไม่ได้มุ่งมั่นพัฒนาอาหารและก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ตอบโจทย์ผู้ป่วยและก็ผู้สูงอายุโดยมองว่านวัตกรรมที่ดีไม่ใช่แค่การช่วยบรรเทาอาการแต่ว่าต้องยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้ลบมามีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ลิ้มรสอาหารอีกคนค่ะโดยไม่รู้สึกเจ็บปวดไม่ต้องกังวลกับอาการปากแห้งระหว่างวันอีกต่อไปนะคะถ้าว่าใครสนใจค่ะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า สอง หก ห้า สองนะคะย้ำเบอร์อีกรอบค่ะศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า สอง หก ห้า สองนะคะลองฟังเสียงสัมผัสเลยค่ะ
สำหรับบริษัทเวลนิวทริชั่นนะครับเราก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับตัว Xerosphina เจลนะครับซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่า สมาชิกในบ้านครับคุณยายเนี่ยก็คืออายุอายุเนี่ยเก้าสิบกว่าปีอายุมากขึ้นแล้วครับแล้วก็เวลาที่เรากลับบ้านไปเนี่ยเอาขนมไปให้ยายเนี่ยยายเขาเนี่ยก็จะกินขนมไม่ค่อยได้แล้วเริ่มเริ่มระยะหลังเนี่ยเริ่มเริ่มกลืนไม่ค่อยลงนะครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมี องค์ความรู้ใดที่สามารถเข้ามาช่วยทำให้การกลืนเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับก็ไป ศึกษาเพิ่มเติมนะครับจนพบว่ามีงานวิจัยตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าเจลบอลน้ำลายเทียมสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปากและก็ลำลำคออีกทั้งนะครับเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยตัว Xerosphina เจลเนี่ยสามารถที่จะ กลืนได้ง่ายนะครับแล้วก็มีหลายรสชาตินะครับให้เหมาะกับกับในกลุ่มของผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุแล้วก็โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่ ป่วยนะครับอย่างเช่นกลุ่มของป่วยได้รับรังสีบำบัดเคมีบำบัดนะครับในกลุ่มนี้ก็จะมีภาวะปากแห้งน้ำลายน้อยเกิดขึ้นด้วยนะครับก็จะตอบโจทย์ในกลุ่มสำหรับกลุ่มพวกนี้ด้วยนะครับก็มีไอเดียนะครับในการที่จะประกอบธุรกิจ เนื่องจากว่า กลุ่มของประชากรนะครับผู้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุในบ้านเราเนี่ย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะครับก็จะมีมีผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ก็มีคิดว่ามีการเติบโตในอนาคตอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในกลุ่มของผู้ป่วยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับรังสีบำบัดหรือเคมีบำบัดเนี่ยครับก็เติบโตเช่นกันในประเทศไทยซึ่งตอนนี้เราเราทำ market validation ออกมาเนี่ยพบว่าผู้ป่วยในกลุ่มนี้ก็ก็ ต้องการที่จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถเข้ามาตอบโจทย์นะครับในกลุ่มของผู้ป่วยที่มีภาวะปากแห้งน้ำลายน้อยซึ่งตัวนี้เราพัฒนาออกผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็มีการทำวิจัยนะครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปากและลำคอในผู้ป่วยได้จริงนะครับสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยให้สามารถที่แบบ กินอาหารแล้วไม่แสบคอนะครับ มีความสุขนะครับได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็ สามารถที่จะมั่นใจแล้วก็สามารถกลับไปเข้ากับสังคมได้ครับสำหรับพื้นฐานของผมนะครับ ก็จบพื้นฐานเนี่ยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็ได้ใช้ความรู้พื้นฐานตรงนี้ในการที่จะนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้ตอบโจทย์กับกลุ่มของผู้บริโภคด้วย สามารถให้เขามี ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีรสชาติได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นกลิ่นรสตามชอบนะครับตอนนี้เรามีสามรสนะครับผลิตภัณฑ์ตัว Xerosphina เจลก็จะมีกลิ่นองุ่นกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นสับปะรดครับก็สามารถเลือกได้ตามชอบแล้วก็มีกลิ่นรสรวมได้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีการจำหน่ายนะครับก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามออนไลน์นะครับก็จะสามารถที่จะซื้อสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้สามารถ ซื้อได้เลยนะครับแล้วก็ในโรงพยาบาลนะครับตอนนี้ก็จะวางขายเฉพาะในโรงพยาบาลหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลมอโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลสงขลานะครับ